สวัสดีครับผู้ใช้งานโปรแกรม C2MPOS นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักแล้วก็ทำการตั้งค่านะฮะวิธีการนะครับ สำหรับฟังก์ชั่นซื้อ 1 แถม 1 หรือนะฮะตัวนี้มันสามารถยืดหยุ่นแล้วก็ apply ไปเป็น ซื้อ 2 แถม 1 ซื้อ 2 แถม 3 ซื้อสินค้าตัวเนี้ยแล้วก็แถมตัวเนี้ย กี่ชิ้นประมาณนี้ แล้วก็สามารถที่จะตั้งค่าว่าซื้อสินค้า รายการ A นะฮะสมมติซื้อ ขนม แล้วก็แถม อย่างอื่นตามจำนวนที่เราตั้งค่าได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาลองวิธีการดูนะฮะ เริ่มต้นเราก็ เพิ่มรายการสินค้าเข้าไปปกตินะครับ แล้วการตั้งค่าก็จะอยู่ที่นี่ฮะตั้งค่าการขายและ จะมีเมนูตั้งค่าซื้อเนี่ย1 2 3 บวกแถม หรือว่าแลกซื้อนะฮะถ้าแถมเนี่ยก็คือจะเป็น0 บาทใช่ไหมครับ ถ้าแลกซื้อก็คือใส่ ราคา ตามที่เราต้องการเข้าไปนะครับ มาดู ปุ๊บ นี่ มาเริ่มสร้างรายการใหม่กันนะครับ เดี๋ยวจะ เอาเป็นช้างตัวนี้แล้วกัน น่าจะเป็นเบียร์ช้างนั่นแหละครับ ราคา 600 ข้อความต่อท้ายนะครับ เพื่อให้รู้ว่านะฮะเวลาคนขายเนี่ยเห็นรายการขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่า ซื้อ 1 แถม 1 นี่ แถม 1 นะครับจำนวนสินค้าก็คือใส่ 1 นะครับ ถ้าซื้อ 2 แถม 1 ตัวนี้ก็ใส่ 2 เห็นไหมครับ แล้วก็กดบันทึก เดี๋ยวผมลองซื้อ 1 แถม 1 ก่อน นี่นะ ตัวนี้ต้องใส่ 1 นะครับ ก็คือเวลาที่ขาย 1 เนี่ย มันจะ แสดงไอ้เบียร์ช้างเนี่ย เพิ่มเข้ามา 1 ด้วย นะครับ แต่ว่า เราบันทึกก่อนนะครับ บันทึกปุ๊บ นี่มันจะมีตัวนี้ขึ้นมาแถวข้างบน เราต้องมาเพิ่มรายการสินค้าตรงนี้ด้วยนะครับ ด้วย นี่ ช้างนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแถม เนี่ยของแถม ไปเลย ของแถมนะครับ จำนวน 1นะส่วนราคาขายเนี่ย ถ้าแถมก็คือใส่0นะครับ ถ้าแลกซื้อจากราคา 600 ถ้าเราบอกแลกซื้อก็เหลือ 400 อย่างนี้ก็เป็นได้ ถ้าซื้อ 1 แล้วเราชิ้นต่อไปชิ้นละ 400 อย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นตัวนี้ก็เปลี่ยนแลกซื้อ เหลือ400อย่างนี้ มันก็จะทำให้เราเห็นได้ เอาแถมก่อนนี่ของแถมก็เพิ่มเข้ามาปุ๊บ นี่มันก็จะมาอยู่ข้างล่างเห็นไหมฮะ อยู่ข้างล่างได้1ทีนี้เรามาลองขายกันดูนะครับนี่หน้าสินค้า ที่หน้าแรกแล้วก็หน้าจอขายสินค้าใช่ไหมครับ ก็ยิ่งขายปกติ1เห็นไหมฮะมันก็จะเบิ้ลของแถมเข้ามาด้วยนี่ เห็นไหมครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราลองมาตั้งค่าซื้อ2แถม1กันดีกว่า ซื้อ2แถม1เอาเบียร์ช้างตัวเดิมนี่แหละครับ ช้าง ช้างซื้อ2แถม1จำนวน2ใส่เข้าไปแล้วก็ เพิ่มรายการช้าง ของแถมอันนี้เป็นของแถมนะฮะ แถม1ราคาขายคือ0ใส่เข้าไป ตัวนี้นะครับ ถ้าซื้อ1ปุ๊บ มันจะยังไม่แถมต้องซื้อ2ปั๊บเนี่ยซื้อ2แถม1ซื้อ3ไม่ได้แถมซื้อ4เห็นไหมฮะมันก็จะเป็นอัตราส่วนของมันได้นะครับ <coughs> แล้วถ้านี้ซื้อ40ของแถมก็จะเป็น20โอเคนะครับนี่ประมาณนี้ ทีนี้ เรามาซื้ออย่างหนึ่งแล้วก็แถมอีกอย่างหนึ่งดูซื้อช้างแถม แถมสิงห์ แล้วกันนะครับ ถือ แถมขนมแล้วกันเดี๋ยวมาตั้ง นะครับ นี่ลบออกก่อน ซื้อช้าง ซื้อ2แถมขนม2เห็นไหม จำนวน2ขนม ขนมนี่ แถม เมื่อซื้อ แถม2เมื่อซื้อ แถมดีกว่า เมื่อซื้อช้าง แถมไป2ราคาขายคือ0ก็เพิ่มเข้ามาปุ๊บ นี่เรามาลองดูนะครับซื้อช้าง2 1 2เห็นไหมฮะก็จะได้ ขนมมา2 นี่เห็นไหมฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาทำแลกซื้อกันดูแลกซื้อนะฮะ แลกซื้อ ซื้อช้างนี่ ซื้อ2แลกซื้อ สิงห์แล้วกัน แลกซื้อสิงห์ ไปที่300นี่ ซื้อ2บันทึก นะครับ ก็ค้นหาสิงห์ สิงห์ขวดนี่ แลกซื้อ300แลกซื้อ เมื่อซื้อช้าง2ขวด นะครับ300ใส่ข้างหลังไว้ให้รู้ให้เห็นจำนวนก็คือ1ขวด ราคาขาย300นะครับ เพิ่มเข้ามาเรียบร้อย มาขาย ช้าง2นี่ นะฮะก็จะได้ สิงห์ ราคา300นะครับ เนี่ยก็เป็นอัตราส่วนนะครับโอเค ทั้งแถมทั้งแลกซื้อแบบอัตโนมัติระบบก็จะ นำรายการสินค้าที่ตั้งค่าไว้มาเข้าสู่บิลเลยนะครับ ฉะนั้น เมื่อ มาอย่างนี้แล้วก็ต้องให้สินค้ากับลูกค้าด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็น แถมหรือแลกซื้อแถมนะโดยเฉพาะของแถมนะ ถ้าลูกค้าบอกไม่เอาของแถมเราก็กดลบออกนะฮะ ก็จะลบออกไปเลย ประมาณนี้นะครับทดลองใช้งานได้ที่ตัวทดลอง demo ของ C2MPOS ได้เลยโปรแกรมขายสินค้าหน้าร้านสวัสดีครับ